เวลาตกก็ต้องใช้ตีน
เรียนเชิญ พี่น้องผู้มีเกียรติชาวภูเขียวครับร่วมชมการแถลงข่าวในวันนี้
วาง ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลัง นั่งยอง
ในวันที่ ยี่สิบหกครับเป็นการแข่งขันกีฬาฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีและรุ่นไม่เกิน สิบหก ปี ก็เราจะมีพิธีเปิดการแข่งขันเวลา สิบห้านาฬิกา
รอเด้อ
ต้องกลับไปที่เซอร์วิสครับของชุมแพทีมในครึ่งหลังครับไทยตอนนี้ไป
ย่อยแบบ
สิบสี่ต่อสิบสอง
ไปหนูไปกินกับเขา
คะแนนของทีม
เดี๋ยวฟันตัวหน้าละของ
กมกีฬา
มาหาเบียร์มึงอย่ากินเยอะมึงอ่ะ เมื่อวานนี้แม่ง วิ่งโคตรช้าเลย
อุ้ยติดกล้องไหมนี่
ติดครับไม้เปล่าให้มันหน่อยนะขอไม้หนึ่งก็ไม้เปล่า
เออ
รางวัลความพยายาม
มา
ไปชน
เอาละครับสามแต้มนะครับชุมแพ
นั่งยองยอง
แกอยู่ไหน
ทีนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่
เฮ้ยเขามีเรื่องมีเรื่องต่อยกัน
ทาง
เฮ้ยเฮีย
เทศบาลตำบลภูเขียวเราครับได้รับ
เฮียพื้นที่ไม่ตก มามาทั้งหมู่บ้าน
ความกรุณาที่สุดครับ
มารับที่โรงพยาบาลครับ
สนับสนุนสภาพฟุตบอลอำเภอสภาพได้
ครั้งเดียว
ประชาทานถ้วยรางวัลวอลเลย์บอลนะครับ อำเภอภูเขียวเรา
เล่นด้วยได้ปะวะ
ทีมมณฑลและเป็นเกียรติจังหวัดจันทบุรีนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก
ขอเล่นด้วยได้ปะพี่ก่อน
เมษายน การแข่งขันแถลง
สองคนสองคน
ข่าวการจัดมหกรรมการแข่งขันภูเขียวครับครั้งที่สอง
ไป
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อำเภอชุมพรกรุงเทพพัฒนา
โอ้โลกมันเอียง
ก็เป็น เมืองผู้พิเศษครับให้พี่น้องชาวอำเภอภูเขียวร่วม ชมการแถลงข่าวได้ณหอประชุมโรงเรียนภูวิทยาในเวลา สิบนาฬิกา
หน้าตาเววีมาหาอีก
เดี๋ยวพี่ระวังกล้องกล้องกล้อง
ไปที่การแข่งขันครับ
บ้างบ้างบ้าง ผมขอลงมาหน่อย
คะแนนตอนนี้เป็นสิบสี่ต่อสิบสี่ครับ
ไม่จริงๆขอลงมาหน่อย
กมจูเนียร์ เสมอกับชุมแพทีมมีแต้มฟาวเกิดขึ้นครับหมายเลขสิบ
มาลูกหลานมาหาหน้าเนาะ
เปลี่ยนตัวครับ แสงชัยกับเชียงสุขลงไปครับเอาหมายเลขสิบอนุชากับหมายเลขหก
โอ้เลอะเทอะ
เชียงกวินกับ เจษฎาอินทวงศัยครับจากสุที ตัวที่สองครับอยู่ที่พื้นที่นครสถิตไม่ลงครับ บอลอยู่ที่โชคชัยหมายเลขห้าของกอนอน มาที่แสนชัยเลี้ยงเข้าในครับวางบอลได้ไหมล้มไปครับ ฟังบอลครับ ฝั่งตรงข้ามลูกสองเป็นฝ่ายกอนอนเขาเล่นครับ
ครับผม โอ้ขอบคุณครับ
อัปเจ มาที่พร้อมสุขไม่ลงครับ บอลยังอยู่ที่กอนอนกอนอนให้พร้อมสุข แสนชัย ส่งบอลกันอยู่นะครับ ยังให้ได้ครับ ยังไม่มีโอกาสยิง
เฮ้ย มึงจะจ่ายเยอะเดี๋ยวกูกูถ่ายไม่ทัน
ชัย ดูครับ โอกาสเล่นจังหวะสองไม่ได้ครับบอลอยู่ที่นาทีธนวิทย์เจอกับ เชิดชัย
อย่าจ่ายเยอะอย่าจ่ายเยอะกูถ่ายไม่ทันเลย
จาน เอานี่มันตาย ผมหนาเรียบร้อยเลย
ขอเวลานอกครับสำหรับชุมแพบี มีการปรับเกมกันเล็กน้อยนะครับ